อาจารย์ครับช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหบางสำนักข่าวก็บอกสงครามจะเกิดแล้วเพราะว่าประเทศนู้นสั่งประชาชนตุนอาหารประเทศนี้สั่งระดมทหารอีกเป็นแสนคนเลยจริงๆแล้วมันยังไงกันครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมได้ยินแล้วก็ดูจากไลน์หรือใครฮะ
ฮะ
ได้ยินจนกระทั่งวันนี้ก็เลยมาชวนมาคุยกันเรื่องนี้
ครับ
นะฮะเอางี้ดีกว่าเรามาดูว่าเหตุการณ์ที่อาจจะเกรงกันว่าจะนำไปสู่สงครามโลกนะฮะ
ฮะ
ซึ่งเราเรียกในภาษาอังกฤษว่า flash flash point
Flash point
คือจุดอ่า
ฮะ
เดี๋ยวนะฮะอาจจะอยู่ที่สามแห่ง
ครับ
หนึ่งคือในยุโรปนะยุโรปในที่นี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของยูเครน
ครับ
ซึ่งก็ขัดแย้งระหว่าง
ฮะ
ทางนาโต้กับทางรัสเซีย
ครับ
อันที่สองก็คือตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ซึ่งก็มีประเด็นปัญหานะฮะอเมริกากับทางด้านของรัสเซีย
ครับ
อันที่สามก็คือ ทะเลจีนใต้
ฮะ
นะครับ อเมริกากับทางด้านของจีน
จีนฮะ
เราก็มาดูนะฮะว่าแต่ละอันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับในกรณีของยูเครนนะฮะเราจะเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เกรงกันก็คือว่า เอ๊ะมันจะเกิดมีประเด็นปัญหาของ การสงคราม นะครับเพราะว่าทางด้านรัสเซียเขาพูดง่ายได้ยึดเอาไอ้ตัวไครเมียไปแล้ว
ครับ
และขณะนี้ก็มีบทบาทสำคัญมากนะครับในการที่จะสนับสนุนพวกกบฏนะครับหรือพวกต้องการแยกแผ่นดินในยูเครนตะวันออก
ฮะ
นะครับทีนี้ถามว่าในขณะเดียวกันนะฮะรัสเซียก็มีการเคลื่อนย้ายนะครับกำลัง ต่างๆเหล่านี้นะฮะ ไปเช่นผมยกตัวอย่างไปติดชายแดนหรือทางด้านอะไรต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งมีการส่งเขาเรียกว่าเครื่องบินหรือว่าเรือดำน้ำนะฮะ
ครับ
ไป อยู่ในน่านน้ำของประเทศของนาโต้
ฮะ
นะครับโดยเฉพาะประเทศนาโต้ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของรัฐของสหภาพโซเวียตก็เสียวไส้
ฮะ
ก็ยังมีดินแดนที่ติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียนะครับแล้วก็ทางด้านโปแลนด์อะไรต่างๆเหล่านี้ทีนี้ถามว่าถ้าเราดูวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะถามว่าเกิดอะไรขึ้นการที่ทางด้านของรัสเซียเนี่ยนะฮะบุกไครเมียแล้วก็ ยึดเข้าไปมีส่วนในการที่จะ มีบทบาทนะฮะจนกระทั่ง นะกลัวกันว่าจะมีการแยกไอ้ตัวยูเครนตะวันออกออกมาด้วยซ้ำนั้น
ครับ
ขอเรียนว่าในแง่หนึ่งนะฮะเราบอกได้ว่ารัสเซียเขามองภาพนี้ว่า เขามีความได้เปรียบซึ่งในทฤษฎีเกมซึ่งผมได้เอามาใช้อยู่ตลอดนะฮะมันเกมนี้เขาบอกว่ามันเป็นเกมศูนย์คือเป็นเกมซึ่ง
ครับ
zero sum game มีผู้ชนะและผู้แพ้
อืม
ตามหลักการแล้วคนที่มันมีสติสัมปชัญญะคือไม่ได้บอกว่าเป็นอัจฉริยะนะฮะเพียงแต่เป็นคนที่มี
ฮะ
logic นะครับซึ่งรัฐบาลแต่รัฐบาลเนี่ยมี logic ทั้งนั้นเพราะว่า มันมีที่ปรึกษามีอะไรต่างเพราะในการที่จะเข้าไปแย่งดินแดนใดเนี่ยนะฮะเขาต้องชัวร์ว่าในกรณีนั้นโอกาสชนะสูงมาก
อืม
ซึ่งในกรณีนี้ทางด้านของปูตินก็พูดง่ายคำนวณออกมาแล้วว่าหนึ่งนาโต้กำลังอยู่ในช่วงถอยอเมริกาเองก็ถอย
ครับ
ถอยจากในตะวันออกกลางและประชาชนอเมริกันก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเรียกว่าโอ้โหกระตือรือร้นที่จะให้รัฐบาลตัวเองนะฮะมาเผชิญหน้าบวกกับอีกอันหนึ่งก็คือว่า ปัญหาเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศ อี ยู นะครับอเมริกาก็เพิ่งฟื้นเพราะในกรณีนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขามีความได้เปรียบอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองกำลังนะฮะ กองกำลังต่างๆเหล่านี้ในในยุโรปมีความได้เปรียบนาโต้ เพียงแต่ว่าในกรณีของนาโต้นั้นจะมีการถ่วงดุลด้วยปรมาณูเขาเรียกว่า strategic nuclear ก็คือปรมาณูในเชิงเรียกว่าทำลายมหาศาลซึ่งในกรณีนี้มันคำนวณได้เลยครับว่าคนอเมริกันนะฮะจะไม่ได้เข้าไปปกป้องเรื่องของไครเมียและไครเมียหรือยูเครนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ยังต้องคิด
อืม
เพราะว่ามาตราห้าของนาโต้เนี่ยกำหนดว่าประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นสมาชิกถ้าถูกคุกคาม
ครับ
ประเทศอื่นต้องให้ความช่วยเหลือเพราะพูดง่ายๆไอ้ตัวยูเครนนะฮะมันไม่ได้เป็นเคสที่ที่ที่พูดง่ายว่าสำคัญเป็น เป็นตายสำหรับทางนาโต้และอเมริกาเลย
อืม
เพราะในกรณีปูตินคำนวณได้เลยครับว่าอยู่ในสภาพแบบนี้นะฮะเขาบุกนะฮะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเก่งเขาก็คงคำนวณได้ก็คืออะไรครับในลักษณะที่เกิด
ฮะ
sanction ทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้นเอง
อ่า ฮะ
เพราะฉะนั้นนี้ที่จะบอกว่าสงครามเนี่ยไปไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
ยุโรปยังไม่กล้าแม้กระทั่ง sanction ยังไม่กล้า
อืม
sanction อย่างรุนแรงเลย
ครับ
ในกรณีของยูเครนตะวันออกผมก็บอกได้เลยว่านะฮะตั้งแต่ยุโรปอเมริกาใช้ sanction นะฮะก็เพื่อที่จะสร้างอะไรครับเขาเรียกว่าต้นทุนให้กับทางด้านรัสเซีย
ครับ
แต่รัสเซียมองอยู่แล้วครับว่าเขาได้เปรียบเพราะว่าอะไรครับพูดอย่างเขาจะยึดไอ้ตรงตะวันออกนะฮะก็ยังได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ยากอะไรเพียงแต่ว่าต้นทุนมันสูงขึ้นเพราะการทำแบบนี้ก็เกี่ยวข้องกับการละเมิดเขาเรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำก็ต้องนิ่มนวลกว่านี้
อ่าคือ
เพราะฉะนั้นไอ้ทางออกทางด้านของยูเครนตะวันออกเนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่สามทางด้วยกันทางที่หนึ่งนะครับก็คือว่าเป็นตัวที่นิ่มนวลที่สุดสำหรับรัสเซียนะครับก็คือว่ามีการทำข้อตกลงนะครับในลักษณะที่พูดง่ายแก้ไขรัฐธรรมนูญของยูเครนในลักษณะที่ยอมรับความเป็นเขาเรียกว่าอิสระนะครับปกครองตนเองได้มากขึ้นผมเชื่อว่ามากขึ้นแต่ยูเครนตะวันออกจะเป็นส่วนหนึ่งของของยูเครนทั้งหมดนะครับ
อืม ฮะ ครับ
แล้วก็ อะไรครับ อยู่ในลักษณะที่พูดง่ายว่าเคารพสิทธิเสรีภาพของคน รัสเซียซึ่งพูดง่ายอยู่ในยูเครนตะวันออกเนี่ยมากมายเลยนะครับอันที่อีกอันนึงก็คือให้ยูเครนเนี่ยนะครับอย่าไปพูดง่ายๆอย่าเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้เพราะอันนี้ก็ถือว่ายูเครนเนี่ยเหมือนกับเป็นดินแดนติดกันเขาเขาต้องการไม่ให้นาโต้เนี่ยล้อมเขา
ยูเครนตะวันออกครับ ครับ
นะครับกับอีกอันนึงก็คือซึ่งอันนี้คงจะลำบากมากคือต้องการดึงให้ยูเครนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของยูเรเซีย
อืม
นะฮะคือแทนที่จะเป็นเรื่องข้อตกลงทางการค้าเรียก Association Agreement
ฮะ
เขาเรียกว่า European Partnership ซึ่งกำลังทำกับ อี ยู เพราะอย่างน้อยที่สุดนะฮะก็คือแก้รัฐธรรมนูญซึ่งอันนี้คือขั้นต่ำสุด
ฮะ
แต่ถ้าไม่ได้ตรงนี้ยืดเยื้อต่อไปนะฮะเขาอาจจะทำไงครับทำให้ ยูเครนเนี่ยพูดง่ายคนของเขาเนี่ยสามารถเรียกร้องแบบไครเมียเลยนะครับขอตั้งเป็น
อืม
พูดง่ายเป็นประเทศแต่ว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของของรัสเซียนะครับ
ฮะ ฮะ
กับสุดท้ายก็คือทำแบบไครเมียเพราะขณะนี้เรื่องที่จะเกิดในสงครามเราไม่ต้องพูดถึงแล้วครับยังไม่ได้ถึงไปถึงตรงนั้นเลย
ฮะ
นะครับเพราะตอนนี้ก็ยังยืดเยื้อเพื่อความเพื่อแต่ว่าความได้เปรียบของรัสเซียตัวนี้สูงกว่าแน่นอน
ครับ
และนาโต้นะฮะก็ไม่พร้อมอเมริกาก็ไม่พร้อมและยัง ไม่ถึงกับว่าเป็นเรื่องที่จะต้องคอขาดบาดตายที่จะต้องส่งกองกำลัง
อ่า เพราะฉะนั้นประเด็นยูเครนนี่ตัดทิ้งไปได้ไม่น่าจะถึงตรงนั้น
ก็ ตัดทิ้งไปแต่ว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะพลาดขึ้นมานะคือ
ฮะ
miscalculation แต่สิ่งที่ทางด้านของอเมริกาทำนะฮะคือว่าป้องกันไม่ให้ทางด้านของกรณียูเครนขยายวงมาสู่การที่จะทำให้ประเทศสมาชิกนาโต้นะฮะเริ่มที่จะมีความรู้สึกเริ่มเข้าใกล้รัสเซียมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือให้หลักประกันประกันนะฮะส่งกองกำลัง
อืม ครับ
ห้าพัน
ฮะ
คนไปอยู่ที่ในรัฐในใน ที่ไหนในโปแลนด์พันหนึ่งในรัสเซียลิทัวเนียนะครับคนละพันเพื่อเป็นหลักประกันให้
ฮะ เป็นเป็นส่งกองกำลังเชิงสัญลักษณ์ได้ไหมอาจารย์พูดแบบนี้ได้ไหมฮะอ่า
อเมริกาสนใจ ใช่ครับที่เราเคยพูดในลักษณะนี้โอเคนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการส่งละสร้างอาวุธติดอาวุธนะฮะไปไปไปเพิ่มเติมขึ้นมาแต่อันนี้ก็อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ทำให้รัสเซียนะฮะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณนะฮะมีภัยคุกคามต่อผมก็อ้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมาอันนี้เพราะฉะนั้นในกรณีก็
ครับ อืม ครับ
คงจะเกิดนะฮะคงจะเรียกว่าลำบากนะครับมันไม่ได้เป็นจุดนั้น จุดที่สองเอาเรื่องรัสเซียให้จบกันแล้วกันในเรื่องตะวันออกกลางตะวันออกกลางนั้นรัสเซียก็เห็นเป็นโอกาสครับเพราะรัสเซียตอนนี้มองว่าเขาจะต้องนะครับแก้ไขปัญหาของความพ่ายแพ้ของสหภาพโซเวียตหลังสงครามเย็น
ครับ
รัสเซียวันนี้มีมีความสามารถนะฮะมีศักยภาพทั้งทหารทางใดต่างเนี่ยพร้อมที่จะเผชิญหน้าก็คือเป็นมาอภิมหาอำนาจได้เขามีปรมาณูประเทศเดียวนะฮะที่สามารถทำลายประเทศอเมริกาทั้งประเทศได้แค่ปรมาณูนะฮะลูกเดียวบางอันนะฮะ
ครับ
สามารถทำลายเท็กซัสทั้งหมดได้เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้บอกได้เลยว่าในกรณีรัสเซียนะครับก็คงจะมองว่าเขาจะต้องขยายนี่จุดที่ทางอเมริกาหรือนาโต้นะฮะเป็นจุดอ่อนก็คือเรื่องของ ตะวันออกกลาง เพราะฉะนั้นรัสเซียต้องการที่จะใช้จุดนี้เข้าไปขยายขึ้นมาด้วยวิธีการเป็นพันธมิตรกับอะไรครับทางด้านอิหร่านนะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรกับทางด้านของอาซัด
ครับ
นะครับขึ้นมาเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เขาถึงเข้าไปให้ความช่วยเหลือและรู้ว่านาโต้หรืออเมริกาเองกำลังถอยอเมริกาเองในเรื่องของวิกฤตตะวันออกกลางก็ไม่กล้าส่งของทหารมาอย่างเก่งก็คือใช้ คูการบินนะฮะทำลายแล้วก็ทางด้านภาคพื้นดินก็มีแค่ ที่ปรึกษาประมาณห้าร้อยคนเท่านั้นเอง ท่านก็รู้เลยครับว่ามันไม่ใช่อยู่ในอเมริกาตอนนี้กำลังล่าถอย
ครับ
ไม่ใช่ล่าถอยเพราะอเมริกาเนี่ยสู้รัสเซียไม่ได้จริงๆแล้วนะฮะ งบประมาณของอเมริกาเนี่ยนะครับในด้านกลาโหมเนี่ยครับประเทศเดียวเท่ากับสิบห้าประเทศที่มีงบประมาณมารวมกันสิบห้าประเทศที่เรียงลำดับหนึ่งถึงสิบห้าเลยนะครับ
อ๋อ
นะอีกอย่างเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดแบบนั้นเนี่ยนะฮะยากมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เขาเพียงแต่รู้ว่าเขาจะ เป็นช่วงที่เขาสามารถใช้ช่องว่างเนี่ยปิดโดยไม่กระทบกับเรื่องของการเผชิญหน้าในทางทหาร และอย่างลืมว่าในบางเรื่องเขายังเป็นความร่วมมือกับอเมริกาเช่นเล่นงานทางด้านไอซิส
ครับ
นะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเล่นงานกลุ่มต่อต้านไอซิส ไอ้โทษนะกลุ่มต่อต้านอาซัด
อาซัดฮะ
ซึ่งอันนี้ที่นำไปสู่การเผชิญนะความไม่พอใจของนาโต้กับอเมริกา
ฮะ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามองจากด้านนี้เราจะเห็นได้ชัดนะฮะว่าช่องว่างตัวนี้บวกกับอเมริกาเองกำลังถอยนะครับไม่ใช่อเมริการู้ว่าสู้ไม่ได้
ฮะ
สู้นะฮะมันสู้ได้นะครับและผมคิดว่าชนะด้วยซ้ำแต่ว่า ประเทศอเมริกาหรือสหภาพโซเวียตหรือโทษในรัสเซีย คุณครับผู้นำเขารู้สู้ไปนะฮะ ตายทั้งคู่เพราะทฤษฎีเกมมันบอกว่าเกมนี้เป็นทฤษฎีเกมลบ
อ่า ครับ
เพราะไม่มีทางเลยครับยกเว้นว่าจะ miscalculation นะครับและอย่างถ้าสู้ไปประเทศที่ได้ประโยชน์คือจีน
อืม
แต่ว่าครับจีนขึ้นมาพังงาดทันทีแล้วเพราะว่าอะไรครับตายทั้งคู่
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องวิเคราะห์ว่ามันไม่เหมือนกับคนนะฮะที่มันมี ไม่พอใจบ้าๆบอๆนี่ก็สู้กันประเทศนะมันต้องคิดถึงก็เรียกว่าผลประโยชน์แห่งชาติจะต้องมีการคำนวณเขาถึงเรียกว่าใช้หลัก rational นะครับยกเว้นเดี๋ยวจะมีคำว่ายกเว้น ในกรณีของทะเลจีนใต้ ครับเช่นเดียวกันกับจีนเช่นเดียวกับรัสเซียเห็นโอกาสแล้วครับว่า อเมริกากำลังล่าถอย
ครับ
อเมริกาเนี่ยนะฮะจะมาปกป้องไอ้ไอ้ตัวทะเลจีนทะเลจีนใต้เนี่ยนะฮะทำได้ในลักษณะที่มีขอบเขตจำกัด สองจีนเองตอนนี้นะฮะเขามีแสนยานุภาพนะครับพูดง่ายทางด้านเกี่ยวกับ กองกำลังนะฮะรวบรวมแล้วมันสู้อเมริกาไม่ได้หรอกครับนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เรือดำน้ำก็พอแล้วที่มีอาวุธนิวเคลียร์ของอเมริกามีมากกว่าหลายลำเลย
ครับ
ยังไม่ต้องพูดถึง อะไรครับเทคโนโลยีต่างๆเพียงแต่จีนเองก็อยู่ในฐานะที่สามารถทำความย่อยยับให้อเมริกาได้ นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้จีนเองก็ ใช้กรอบเนี่ยอเมริกากำลังล่าถอย
ฮะ
นะครับแล้วก็ประชาชนไม่เอาด้วยและบริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นบริเวณที่เป็นความเป็นความตายของจีนนะครับเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันเนี่ยมาจากตะวันออกกลางต้องผ่านมาทางด้านนี้
อืม
เพราะฉะนั้นจีนเองต้องพึ่งพาพวกนี้เยอะมาก เพราะสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับก็คือว่าจีนทางทางจีนเองจำเป็นต้องขยาย เรียกว่าแสนยานุภาพทางด้านทหารยึดไอ้อ้างไอ้สิทธิ์เขาเรียกใน Dash Zone แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทะเลจีนใต้อ้างว่าเป็นของจีน
ครับ
มีการสร้างเขาเรียกว่า Air Identification Zone ในบนอากาศ ทีนี้ถามว่าจนกระทั่งเกิดไป ทะเลาะกับทางด้านของฟิลิปปินส์ฟ้องศาลอนุญาโตตุลาการไอ้ไอ้ไอ้อะไรฮะสกาบอลบไอโชไอโชก็คือสันดอนน่ะ
ฮะ
จนกระทั่งชนะแต่ขณะเดียวกันพอชนะปั๊บ นายกคนใหม่ของฟิลิปปินส์ก็บอกผมไม่เอาเรื่องแล้วกับประธานาธิบดีคนใหม่
อ่า
กลับไปเข้าหาจีน
ด่าอเมริกาอีก
เพราะในกรณีนี้ใช่ครับเพราะอเมริกาก็พยายามที่จะสร้างเขาเรียกว่าอำนาจต่อรองเพื่อมีบทบาทเขาเรียกไทยบทเอเชีย
ครับ
หนึ่งในนั้นก็ทางทางด้านการเศรษฐกิจก็เรื่อง ที พี พี ทางด้านการเมืองก็พยายามจะสร้างไอ้ไอ้ตัวเข้าอะไรมิตรอะไรครับพันธมิตรมีญี่ปุ่นมีออสเตรเลียแล้วก็ในบริเวณของประเทศที่กับอาเซียนโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่มีดินแดนทางด้านทะเลนะฮะติดกันก็คือสี่ประเทศอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม บรูไน มาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์
ครับ
ก็พังแต่ตอนนี้เองนโยบายตัวนี้มีปัญหาคำถามว่าอเมริกาเนี่ยครับถามว่าจะพร้อมและและจะพร้อมและมีความจำเป็นไหมฮะที่จะต้องปกป้องไอ้ทะเลจีนใต้จนกระทั่งสร้างประเด็นปัญหาเกิดสงครามโลกจีนเองก็ไม่ได้หวังสร้างสงครามโลกแล้วครับเพียงแต่ว่าช่องนี้เป็นช่วงที่จีนสามารถขยับได้
อืม
โดยที่ไม่นำไปสู่เรื่องของการเผชิญหน้าไปถึงสงครามโลก
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูทั้งสามประเด็นนะฮะผมบอกได้เลยว่าไอ้ที่เรากลัวๆกันอยู่นะฮะมันมันอ่าผมไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในการวิเคราะห์เนี่ยเราจะรู้เลยครับว่าโอกาสจะเกิดเนี่ยมันยากมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรครับทฤษฎีเกมมันบอกเลยว่าถ้าเกิดระหว่างมหาอำนาจนั้นถ้าเขาจะหลีกเลี่ยงเขาเรียกว่าพังทั้งคู่ไม่มีนะเหมือนคุณกับผมนะถ้าเป็นคนที่เรียกว่ามีจิตสำนึกที่ไม่ได้เรียกว่าบ้าบอๆนะฮะรู้ว่าสู้กันเมื่อไหร่นะตายทั้งคู่
ครับ ฮะ
คุณกับผมยังไงเกลียดกันแค่ไหนก็ไม่สู้
อืม
นึกภาพออกฮะอันทฤษฎีเกมมันจะเป็นตัวอธิบายพวกนี้ได้ดี
ครับครับ ฮะ
เพราะในกรณีนี้ผมคิดว่าโอกาสจะเกิดแบบนี้เนี่ยฮะมันน้อยมากแต่มันมีข้อยกเว้นและจะอธิบายได้ว่าทำไมสงครามโลกมันถึงเกิดขึ้น
ฮะ
นะครับ
ครับ
สงครามโลกเกิดขึ้นในครั้งที่สองอธิบายง่ายๆ มันเกิดขึ้นเพราะว่านะครับแม้กระทั่งฮิตเลอร์นะซึ่งมีลักษณะที่โอ้โหผิดปกตินะฮะ นะฮะแต่เขาเองก็ไม่ใช่บ้าบอๆนะครับก็มีเหตุผลเพราะเขารู้ว่าเกมนี้เขาชนะ
ครับ อืม
เพราะฮิตเลอร์ที่กล้าบุกโปแลนด์บุกเช็กโกจนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะพ่อรู้ว่ายุโรปนะฮะไม่มีน้ำยาเลยครับ
อืม
เขาแน่ใจว่าชนะแล้วก็เขาใช้วิธีหนึ่ง neutralize ทางด้านสหภาพโซเวียตเพราะตอนนั้นก็คือเป็นพันธมิตร
ครับ
ซึ่งเขาคำนวณก็ถูกนะครับ เกือบจะเรียกอังกฤษนี่ต้องรบเพราะว่าในลักษณะหนึ่งทฤษฎีเกมมันบอกว่าในทฤษฎีเกมศูนย์นะครับโดยปกติจะไม่มีใครกล้าเล่นยกเว้นว่าแน่ใจชนะ
ครับ
ซึ่งในกรณีนี้ก็เกี่ยวข้องกับฮิตเลอร์หรือสองทั้งทั้งที่แพ้ก็ต้องเล่นเพราะว่าหลังพิงฝาก็ใช้กับอังกฤษ อังกฤษจำเป็นต้องเล่นเพราะไม่มีทางอื่นเลยนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือรอให้อเมริกามาช่วย
อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ครับ ฮะ
อีกอันหนึ่งสงครามหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเกิดสมมติว่าทั้งสองฝ่ายนะครับมีอุดมการณ์โอ้โหที่มันก็เรียกว่า zero sum game ไม่คุณกับผมเช่นสงครามครูเสด
ครับ
ทางด้านของทางด้านอะไรครับมุสลิมก็ต้องการเผยแผ่อ่าอะไรครับแสนยานุภาพของทางด้านของศาสนามุสลิม
ครับ
ทางด้านยุโรปก็ต้องเผยแผ่หรือป้องกันคริสเตียน ในกรณีและทั้งสองฝ่ายมีความและความอุดมการณ์นี่นั่นมากไม่มีทางยอมเลย
อืม
ในนี้สงครามเกิดแน่นอนครับ
ครับ
นะครับหรือไม่ก็คืออย่างกรณีไอซิส
ฮะ
กับทางด้านตะวันตกเกิดแน่นอนแต่ลักษณะนี้ถ้าอาจจะไอซิสกลายเป็นประเทศรัสเซียนะ
ฮะ
นะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะครับเพราะว่าในกรณีนี้เขาต้องการต่อสู้เพื่ออะไรครับเรียกร้องอุดมการณ์ในลักษณะที่เป็นแบบ มุสลิมสมัยก่อนนะฮะผู้หญิงต้องเปิดหน้าท่านเปิดแบบนี้เพราะฉะนั้นสงครามโลกจะเกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยเหตุผลว่าถ้ามันมีอุดมการณ์ที่แกร่งกล้านะฮะหรือไม่ก็คือมีคนประเภทที่เรียกว่าโอ้โหอุดมการณ์อย่างฮิตเลอร์ก็คือหนึ่งในนั้นในนั้นแต่ฮิตเลอร์ก็ไม่ได้ถึงกับเรียกว่าโอ้โห
ฮะฮะ
เลยขอบเขตไปเขาก็มีการคำนวณในลักษณะที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า rational คือมีเหตุมีผล
ครับครับ
กับอันที่สามสงครามโลกจะเกิดขึ้นได้เกิดในลักษณะที่เรียกว่า miscalculation ก็คือว่าผมยกตัวอย่างไอ้ตัวที่เกือบจะทำให้เกิดสงครามปรมาณูนะก็คือสมัยของเคนเนดีไง
ไอ้ที่คิวบาใช่ไหมอาจารย์อ่า
ที่คิวบาเออนะครับอันนั้นนะที่กลัวว่าถ้าเกิดมีการ ผิดนะเช่นอเมริกาสมมติคำนวณผิด
อ่า
นะ โจมตีเพราะว่ารัสเซียเนี่ยนะ ส่งอะไรครับอาวุธปรมาณู
ฮะ
มาแล้วก็เริ่มโจมตีเรือซึ่งในกรณีจะบังคับให้กับ ทางด้านของเลขาธิการคอมมิวนิสต์สมัยนั้นก็คือโกบาชอฟ
ครับ
จำเป็นต้องสู้
อืม
ซึ่งอันนี้เราเรียกว่า miscalculation
อืม
ก็คือคือคือในลักษณะที่เพราะอเมริกาเขาฉลาดเขาก็ใช้วิธีเปิดช่องทางให้โกบาชอฟเนี่ยไอ้โทษนะครับ ทางทางด้านครุชชอฟเนี่ยนะครับหาทางออกได้ด้วยการบอกว่านี่คุณถอนออกมาจาก
พุชช็อป ฮะ ฮะ
ตรง ส่งกองกำลังไอ้ส่งอาวุธปรมาณูถ้าหากว่าผมถอนกองกำลังออกมาจากนาโต้ออกมาจากทางด้านของตุรกีเพื่อที่จะให้คน เลขาธิการคอมมิวนิสต์ครุชชอฟเนี่ยสามารถบอกประชาชนเห็นไหมเราชนะแล้ว
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นการไม่เสียหน้า
ไม่เสียหน้า อ่า
เพราะผมขอเรียนเลยครับว่าถ้าเราวิเคราะห์จากสถานการณ์ flashpoint ทั้งสามข้อ
ครับ
บวกกับวิธีการวิเคราะห์ในเชิงของลักษณะของการประเมินนะครับว่าการจะเกิดขึ้นมาได้ต้องเป็น zero sum game เท่านั้นเอง
ครับ
zero sum game คือหนึ่งแน่ใจว่าชนะแน่นอน
อืม
สอง zero sum game เพราะว่ามีหลักการที่ไม่มีทางเลยฮะที่เราจะมายอมซึ่งกันและกันได้กับอันที่สามก็คือเรื่องของนะฮะมีความคลั่งนะครับซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับข้อสองความคลั่งนี่นำเป็นหลักการที่ไม่มีวันที่จะที่จะยอมกันกับอันที่สามในกรณีที่กลัวกันมากถ้าจะเกิดนะผมเรียกว่าถ้าจะเกิดในสิ่งเหล่านี้
อืม ครับ
miscalculation
ครับ
คือพูดง่ายรัสเซียอาจจะมองข้ามไปว่าอเมริกาหรือนั่นน่ะเช่นนะฮะขยายตัวมาสู่ทางด้านของโปแลนด์มาสู่อะไรต่างๆถึงจุดนั้นมันต้องคำนวณแล้วว่าเอ๊ะโปแลนด์ไม่ใช่ยูเครนนะฮะ
อืม
ในกรณีโปแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้
ครับ
ทางด้านของอเมริกายอมไหมครับว่าจับจะจะถึงขนาดนั้นซึ่งในกรณีทางด้านของรัสเซียจะคำนวณเฮ้ยนะครับ ตัวรัสเซียอีตัวนี้ตัวนี้ก็เคยเป็นส่วนหนึ่งและอันนี้อันนี้อาจจะเป็นการ คำนวณผิดเพราะในถึงกรณีนี้มันหมายความว่ากระทบกับเรื่องของนาโต้ซึ่งซึ่งในกรณีนี้เขาอาจจะถูกก็ได้เพราะว่าอเมริกาถึงจุดนึงเนี่ยเคยรัสเซียที่ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อันนี้เป็นส่วนที่ทางด้านนาโต้กำลังเตือนอเมริกาเตือนทางด้านรัสเซียว่า
ฮะ
อย่าคำนวณผิดนะฮะเพราะว่า
อ่า
พวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้เพราะฉะนั้นเขาพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะเคารพในเรื่องกฎบัตรของนาโต้ข้อห้าเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าวันนี้คงจะอธิบายว่า
ฮะ
ไอ้ที่จะเกิดสงครามโลกนะมันไม่ใช่อยู่ดีๆนะครับเห็นภาพน่ากลัวแบบนี้โอกาสจะเกิดมันน้อยมากครับ
ครับ อืม ครับครับ
นะแต่ก็ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่มีข้อที่จะเกิดตามที่ผมได้เรียนไว้ทั้งหมดสามประเด็น
อ่า ฮะก็คือ ข้อสามถ้ามันจะเกิดก็คือไอ้ข้อสามไอ้ความผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคือการคำนวณผิดไม่นึกว่าไอ้นี่
ฮะ อ่า
เรานึกเลยว่าจะเล่นงานไม่นึกว่ามันจะสู้วะ
อ่า
เอ
ฮะ
อันนั้นนะก็เหมือนกับกรณีคิวบาเนี่ยตอนนั้นเกือบไปแล้ว
ครับ ครับ
กับนะ
ครับผมเอาละครับ
เพราะว่าคำนวณผิดเล่นงานปั๊บอีกส่วนหนึ่งไม่มีทางออกจำเป็นต้องสู้แล้ว
ฮะ แต่ว่าโดยโดยภาพใหญ่
อ่าอ่ามันก็เรียก miscalculation
โดยภาพหลักที่อาจารย์กรุณาวิเคราะห์ให้ฟังเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจว่ารบและชนะเพราะตรงนี้ก็ยังจะยันกันเล่นเกมกันไปเรื่อย
ครับ ใช่ครับใช่แล้วไม่มีความจำ กับข้อสองทั้งสองฝ่ายนะทั้งทีมต่างฝ่ายต่างรู้ว่าสู้กันเมื่อไหร่ตายทั้งคู่
ๆครับฮะเอาละครับครับผม
นะครับ และอย่าลืมนะการสู้กันมันมีสามถ้าจีนสู้กับอเมริกาคนที่ยิ้มคือรัสเซีย
อ่า
ถ้าหากอเมริกาสู้กับทางรัฐรัสเซียคนที่ยิ้มคือจีนแต่ถ้ามีไหมฮะโอกาสที่อเมริกาสู้กับจีนและรัสเซียรวมกัน
จีนยิ้ม ฮะ อืม
ต่อให้มันรวมกันนะก็พูดง่ายตายทั้งสามคนเลย
ครับครับผมเอาละครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ